เร็ว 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 โอ้ ครับ ช่างใหญ่ เร็วหน่อย ไอ้นั่นน่ะ มันจะเปียก ตู้มันจะพัง เร็ว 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 ฝนตกมาเลยครับผม ตกลงมาอีกแล้ว วันนี้น่าจะไม่ได้ไม้ครับเนาะ พายุเข้าครับ ตกทั้งวันครับวันนี้ ปลั๊กไฟทีหลัง ปลั๊กไฟทีหลัง เอามา เอามา ว้า
ทำไมว่าไม้มาตรฐานเนี่ย
ฮะ
เดี๋ยวยอด
เออ อยู่ทำอยู่อะไรดูดูวะ มันจะเป็นอะไรสิใช่ไหม ในสายดินเลย
ฮะ
ในสายดิน
นี่
เออ อยู่ซ่อมแซมเครื่องมือไป วันนี้น่าจะตกทั้งวันครับ อ่ะสิ งั้นตัดอันนี้ไปเลยสิ ตัดนั้นใส่ไปดีกว่า ไม่ต้องทำเบ้าหรอก ยัดเข้าไปเลย เราเชื่อมเลยได้ไหม ฮะ
ฮะ
มันเชื่อมมันหมุนไม่ได้นะ ถ้าเชื่อมเนาะ ถ้าไม่เกี่ยว
ก็ไม่เกี่ยวแล้ว ก็คันยังกีบอย่างเดียว คือเชื่อมล็อกอะไรเลย
ก็เราเอาลิ้นลงไปแล้วมันเชื่อมอะไรเงี้ย เชื่อมปากบนเงี้ย เชื่อมปากล่าง ปากบนปากล่างอ่ะ ไม่ได้ป่ะ
ไม่ มันก็ต้องจับสองอันอยู่แล้ว
ก็ใส่สองตัวไง ใส่หน้าหลัง
แต่ว่ายิงออกเชื่อมหากันนะ
เออ ไม่เอาตัวเก่าไว้มันเดินไปได้ป่ะ
นี่ก็อันนี้นี่
เออ
มันมีรูอย่างนี้สองอัน เราต้องหาสลักมาใส่ทั้งสอง
เออ แล้วก็ปล่อยเลย
ปล่อยเลย
แล้วก็เอานั้นออก
ครับ
ไม่เอาออกก็ไม่เป็นไร
ไม่เอาออกก็ไม่เป็นไร
แล้วก็จะเอาออกทำไมอ่ะ
นั่นแหละ
เออ ไม่ พี่อยากให้ใส่ ตัดอันนี้ใส่ไง
นี่จะวัดอันนี้แล้วเราบึนมันยาวกว่าแค่นี้
เอายาวกว่าจะเป็นอะไรล่ะ มันจะหลุดไปไหนล่ะ
เฮ้ย ก็กระบอกอีกบึนเปลือหน่อย ไอ้กระบอกซ่อมยึดเซอร์ดิ
เอากระบอกใส่ทำไม ยึดนะ
ก็ไอ้ดวคือตีนะ
ไหนกระบอกมันล่ะ เอาแล้วกระบอกมัน
เฮ้ย อันนี้
อันนี้เราซื้อมา
ไอ้จะวัดไม่แล้วเดินครึ่งนึงเนี่ยตรงนี้
ไว้กลัวหายเนาะ
ครับ
กระบอกเก่าไปไหน
อุ้ย กูลืมกีบ
ไม่ใช่ กระบอกตัวนี้มากับเครื่องนี้เลย
แมน
ฮะ ก็เปลี่ยนใส่นะ
ครับ แล้วกระบอกหน้าบางกันนะพืช
อ่ะก็ถ้าเราไม่ใส่กระบอกเราก็ใส่เหมือนอ๋อกระบอกมันจะเปิดไปดึงไปดึงมาเนาะ
ครับแล้วมันดึงมันต้องเลี้ยวมันโค้งยังไงเวลา
เออ
เราขุดคลองขุดน้อง
อ๋อตัวนี้มันจะเป็นหักอีกตัวนึง
ใช่ แต่ของคูปต้านะกูเดิมมัน
เออ
แต่ตอนนี้กูนะปอง
อันนี้หักได้อันนี้หักได้ไหมใช่ป่ะ
เบิ้ล
แต่เราถ้าเราอย่างนี้ได้ไม่ได้แล้ว
โอเค
อย่างนี้ไม่ได้ เราไม่ต้องหัก
นอก แค่ หักตะนะตัดตะเหล็กนั่นออกก็หักไปเลย
ใส่ หักได้เหมือนกัน หมุนได้หมดเนาะ
ครับ
แต่พี่ว่าทรงมันไม่ได้หนึ่งคือมันยาวกว่าเดิม มันจะหนักไปทางหน้า เพราะว่ารถคนทำมาเพื่อที่จะขุดอย่างเดียวเห็นไหม
อืม
มันทำมาเพื่อจะสั้นแล้วก็ขุดตำแหน่งมันพอดีแต่ทีนี้มันต่อเพื่อจะคีบ พอต่อคีบปั๊บน้ำหนักมันไม่ได้พอเราคีบปั๊บมันก็จะใช่ไหม
ครับ
น้ำหนักมันไม่ได้ไง นี่อย่างนี้เดี๋ยวห่างอีกนี่นะ
ที
ใช่ไหม
เราต้อง เป็นอะไรจะแปะนะเดิมมัน
ไม่ถ้าเราไปเราหาอะไรใส่ไม่ได้บ่ ล็อกเลย ไม่ทนกว่าบ่
แล้วก็ทนแต่มัน หลายอย่าง
เอา ก็ยัดใส่แล้วก็เชื่อมเฉยๆอ่ะ
บืน
เอาก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ไหน
นะฮะ
ก็มันทนกว่าเดิมไม่ใช่ป่ะ
แล้วก็ทนฮะ
คือการแปะนะมันเหมือนกับรับน้ำหนักเยอะเกินอ่ะ
กันกินเอ็มบีคี ก็ลิงไปในกับเพลท
มันไม่ใช่อย่างนั้นไง จังหวะเขาจังหวะเราทีนี้ นี่ก็จับหลายมือมันก็พังหมดแหละ ทุกคนบางทีไม่รู้จังหวะขาตอนหมุนอ่ะมันยังไม่ถนัดนะแต่ก่อนมันเป็นการ
ครับ
control ด้วย การหมุนมัน
ก็ยืง
แต่ก่อนนะ ใช่ไหม
ใช่ไอตัวนั้นถูกแล้ว
เอาแต่ก่อน control ขานะ ใช่บอ
ก็กีบ หมุนเหยียบมันกับพี่ไก่
อันนี้คือคล่องหมดแล้วนี่เนาะ
ครับ
เหลือแต่เครื่องหน่อย
คุณเยี่ยมแอดแอดแล้ว
ทำไม
ปริงทุกครั้งเลี้ยวซ้ายมันจะแอดมอนบีแอดเลย แต่จังหวะนะวะ
ไอ้ละมั้งตอนช่วงจังหวะมันได้ไม่ได้เนาะ อันนี้จะเที่ยงแล้วครับ ยังฝนตกเลย ไปดูพี่ ที่ว่ามันเอานี้ยัดใส่ได้ตัว หาแป๊บยัดน่ะ เนี่ยเผาเลย รูมันใหญ่ไม่เอาสิ แล้วก็เชื่อมบนล่างเลย นี่ไงรูเนี่ย
รูปก็ต้องใส่ไปทางนู้น
ฮะ
รูปใส่ตรงนู้นด้วย
ไม่ล็อกอย่างนี้ไว้งี้ไม่ได้บอกล็อกงี้เลยล็อกงี้เลย ฮะ
ไม่ได้
ทำไม
ผมเป็นตัวบิดนี่ก็เหมือนดูกะดูไฮดรอลิกอะเวลามันยืดอะ มันต้องจับสองข้างอะจับข้างเดียวคืออยู่ นี่เนาะ ถ้าทางนั้นไม่มีตัวยึดถ้าใส่สลักมาก็ไม่มีประโยชน์
ก็ยึดสองตัวไง
ก็นั่นแหละก็ยึดสองตัวนะ
ก็ต้องที่ต้องใส่สองรูไง ใช่ไหม
ครับ
ใส่สองรูเราปิดตายเลย
ใส่ตัวนี้หนึ่งตัวนู้นหนึ่ง
แล้วก็เชื่อมท้ายเลย
ตายเลย
ก็นั่นเลยให้เชื่อมแบบนั้นแหละ ก็เราไม่ได้ใช้อย่างอื่นแล้วไง ก็คือตัวนี้เขาไม่ได้ใส่สลักเขาเอาเชื่อมจากนี่ไปเกี่ยวนู้นไว้ไง
ครับ
ก็คือต้นหมุนตัวนี้มันหมุนตรงนู้นแล้วมันไปเกี่ยวตรงนี้ใช่ไหมตัวนี้คืออันนั้นคือหมุนต่างหากเลยเนาะ ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เราให้เอาตัวนี้ให้อยู่นี่
เพราะ อะไรนี้นะวัวเจ้า หักบืนซ้ายขวาละ ตัดตัวหักข้างหน้าอันนี้หักข้างหลัง
ก็นั่นแหละพี่ว่าหาอะไรมาใส่เอา สลักเมื่อวานอยู่ในสลักไอ้สั้นๆที่หักอะ ไม่ใช่มันได้ป่ะเอามาใส่ดิใส่ตัวหน้านะแล้วหาตัวหลังใส่เอา ไม่ต้องดามเลยถ้าใส่นี่ไม่ต้องดามใช่ไหมนี่ ใส่แล้วไม่ต้องดาม นั่นแหละง่ายกว่าอีก เพราะว่าเชื่อมให้มันปิดหูปิดตาอยู่แล้วสิ เชื่อมง่ายเลย นั่น ก็ลองใส่ดูก่อนเพื่อหาอีกไง
นี่สลักเขาต้องแบบนี้
นี่ใส่ข้างหน้าดูดิอันไหนได้ใส่ไหนได้ เจ้าเลยนั่น ใช่ไหม อันนี้มันจะกว้างกว่าถ้าข้างหน้าใส่มันก็เราก็เชื่อม เวลาอยากให้อยู่เชื่อมข้างบน รอบเชื่อมล่างรอบมันยึดใช่ไหมทีนี้มันก็ไม่ไปไหนทีนี้ แข็งเดิมแข็งแรงกว่าเดิมเยอะ หรือเราใส่อันเดียวก็ไม่ไปไหนนะใส่อันเดียวไว้ก็ไม่มีปัญหาเหมือนกันนะใช่ไหม ก็มีค่าเท่าเดิมเลยใส่ทั้งสองข้างก็ได้ใส่อันเดียวก็ได้ พูดถูกไหมนี่
ถูก
ทำไมอ่ะ
นี่ไอ้เป๊กจะไหมอันนี้
อ้าวก็มึงยึดล่างไปแล้วไง อ้าวก็มึงยึดตัวนี้ไปแล้วยังไงมันก็ไม่มีประโยชน์ไม่มีประโยชน์อะไรตรงนี้ ตัวนี้คือฐานนี่ตัวนี้คือฐานนี่มาตัวนี้แล้วอะไรไปใส่นู่นกับมือก็มีค่าเท่าเดิมก็ใส่ตัวนี้ใส่ตัวนั้นก็เหมือนเดิมเลย ตัวนี้ต้องอยู่ไงทีนี้
แล้วสลักกันเนี่ย
ฮะ
สลักคือตัวนี้เนี่ย มันต้องเป็นอย่างนี้นะ มันถ้าใส่มันต้องใส่ทีเดียวสองข้างอย่างนี้นะ
อ๋อก็ใส่สองข้างเลยเนาะ ไม่ใส่สองข้างจริงอยู่แต่เราก็ไม่ได้เอานี้ออกไงใส่ไว้ให้ยึดให้มันแข็งเฉยๆไง ไม่ได้หรอกนะ ต้องหาตัวนี้มาใส่ กระบอกใส่ไหม มีค่าถึงมากระดามนี้ต้องดามนี้
แต่ถ้าใส่สลักก็คือตัวเก่านี่ก็ดามแปะไว้เลย แล้วก็เอาสลักมาใส่เลย
เออ มีค่าเท่าเดิมเลย ใส่สลักจะได้ประโยชน์อะไร เพราะมันคล้องตัวมันเองอยู่ นอกจากหากระบอกมาใส่ กระบอกใส่แล้วยึดมันไง แล้วก็หันไปหันมาเนาะ ใช่ไหม
ไงหันมือนั่นนะ
ไม่หันไม่ได้ก็ใส่กระบอกกั้นไว้ไง นี่กระบอกนี่นะ ที่จริงกระบอกนี้ไม่ได้อะไรนะสินี่ ไม่มีอะไรเข้าไปนะ
ก็อีกแล้ว ตอนนี้มันตัวล็อก ตัวล็อกไว้
เออ แล้วก็ต้องหาวิธีมันได้ไหม ไม่ได้บ่
นี่ต้องบวยอันแบบนี้ คัน
แล้วก็เอาเหล็กเผาไม่ได้บ่ เออ เราเอาหาเหล็กมาเจาะไม่ได้บ่
บืน
ฮะ
บืน
เหล็กแล้วก็เจาะรู แล้วก็ทำเป็นรูสองอัน แล้วก็เสียบลง
ครับ
ใช่ไหม แล้วก็หาบูทมาใส่ใช่ไหม แล้วก็คล้องอย่างนี้เนาะ ก็เหมือนกันเนาะ เพราะว่าตัวขาดาน ขามันไม่ได้เสียอะไร
ตอนนี้ตัวนะ ตัวเลี้ยวขวาเนาะ
เออ
ตัวเลี้ยวซ้ายนะ
เออ มันสั้นไง อ้าว โอ้ นี่ฮะ ผมก็ไม่เคยได้สนใจ ไม่เคยได้ใส่ใจครับ
เลี้ยวบรรดายาง อ๋อ สมพ่อมันกัดกอกปิดกอกเบอร์เนาะ
เออ ไอ้ซี่ แล้วใครถอดไปวะ
นี่ ตัวนี้มันพอดี ตอนนี้ทองว่าถอดมาใส่ตัวนี้เหรอ
เอาตัวนี้ทำไมมีตัวกระบอกชักมาชักมาล่ะ
เจ๊ก็ ไอ้ที่ซื้อมามันเป็นกระบอกชักไง ฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไอ้ตัวนี้มันเป็นตัวดามยาวมาอันหนึ่ง ตามที่ผมขับมานะ
ก็อย่างนั้น ถ้าสมมติว่าถ้าเราไม่ต้องชักล่ะ มันจะมีปัญหาไหมล่ะ ไม่มีอะไรเหมือนกันนะ
ไม่มี
อ่ะ พี่น้องครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ